พืชเลี้ยงยังไง ห่มฟางซะก่อน ห่มฟางห่มใบไม้ ถ้าเป็นดินแห้งๆนะ ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลยนะครับ ห่มฟางแล้วก็แห้งชาม น้ำชาม ห่มฟางลงไปใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยแห้งอ่ะ ปุ๋ยคอก หลักกสิกรรมธรรมชาติจะไม่ใช้เคมีนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกลงไป แล้วก็น้ำชามก็คือ จุลินทรีย์หน่อกล้วย อันนี้เดี๋ยวจะสอนทำนะฮะ เดี๋ยวจะสอนทำ พอใส่ลงไปทั้ง3อย่างแล้วปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเกิดกระบวนการหมัก มันจะร้อนนะครับ มันจะร้อน จะเกิดกระบวนการหมัก แล้วก็จะเกิดเชื้อจุลินทรีย์เกิดขึ้น เชื้อจุลินทรีย์ตัวที่เกิดขึ้นนี่แหละ มันจะช่วยย่อยดิน ดินที่มีนะฮะ แล้วก็ปุ๋ยที่เราใส่ลงไปก็จะเป็นธาตุอาหาร ก็จะย่อยทุกอย่างเลย ทำให้ มีธาตุอาหารครบ NPK แล้วก็รากอ่อนของพืช ถ้าเราลงพืชปลูกพืชคราวนี้ เขาก็จะดูดซับไปใช้ได้อย่างเต็มที่ นะครับ อันนี้คือประโยชน์ของ การเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชนะครับสำหรับสไลด์นี้ มีคำถามไหมครับ สไลด์นี้ อยากถามอะไรไหม ไม่มีเนาะนะฮะ ป่า5ระดับอธิบายไปแล้ว แล้วก็สุดท้ายอย่างที่บอกนะครับ เราต้องใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงเป็นพื้นฐานของการทำกสิกรรมธรรมชาติ หรือโคกหนองนานะครับ โดยมีเสา4ต้น เสาบ้าน4ต้นอย่างที่น้องมดอธิบายนะครับ มีเสาพอกิน พอใช้ พออยู่ และพอร่มเย็น จะได้เสาพวกนี้มาจากไหนครับ พอกินได้มาจากไหน เสาพอกิน ต้องปลูก ต้องปลูกป่า พอใช้ก็ต้องปลูก
ป่า
พออยู่ก็ต้องปลูก
ป่า
ป่า แล้วก็พอร่มเย็นก็ต้องมี
ป่า
ป่า คราวนี้ป่าสำคัญไหมครับ
สำคัญ
หน้าผู้ใดมีป่าเนี่ยป่ะนี้
ไม่มี
อย่างแต่รถไถลงบ่ได้ ถูกปะ เพราะนั้นหลักกสิกรรมธรรมชาติคือการกลับไปเรียนแบบธรรมชาติให้ได้มากที่สุด สมัยตะกี้ผมเป็นเด็กน้อยหน้าผมก็ยังมีต้นยางหน้าใหญ่เด้พอได้เศร้าห่มเศร้าเมื่อยถูกปะครับ สมัยนี้แปลน อย่างจะ รถไถลงบ่ได้ ขายของเขามาซื้อ3ต้นถึกๆหนึ่ง ทั้งตัวบ้านทั้งหลังคา ก็จะเข้าสู่เศรษฐกิจขั้นพอเพียงนะครับ พอเพียงแบบก้าวหน้านะครับ ผลผลิตที่เราได้จากป่า4ประเภทนี้ เราก็เอาไปทำบุญก่อน ทำบุญ ทำทานก็คือแบ่งปัน ทำบุญก็เข้าวัด เห็นบ่นะครับ หลังจากนั้นก็มีการเก็บรักษาแปรรูป ทำปลาแดกปลาล่าไปนะครับ หรือว่าเป็นการเก็บเมล็ดพันธุ์ ทำพันธุ์ข้าว พอเพียงมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับ สไลด์ทั้ง4สไลด์นี้ก็จะวนกันอยู่เนี่ย วนกันเพื่อความสำเร็จของการทำโคกหนองนา ท่านอย่างเหตุการณ์ทุกวันนี้โควิดใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีเงินสักบาท หรือมีเงินเต็มกระเป๋าเราซื้ออะไรไม่ได้เลย ถ้าท่านเดินเข้าสวนของท่าน ท่านมีอะไรกินไหมคะนี้
มี
มีไหม
มีค่ะ
ในน้ำมีอะไรบ้าง มีปลาเลี้ยงอะไรอีก เลี้ยงหอย
กุ้ง
ขึ้นออกต้องหอยเนาะนะฮะ ก็เลี้ยงทุกอย่างสัตว์น้ำนะครับแถมยังมีพืชผักข้างๆอีกใช่ไหมนะครับในนาเราก็มีข้าวกินให้เน้นนาทำพอกินนะครับแปลงนี้ให้ทำพอกินอย่าไปเฮ็ดแบบเฮ็ดขายนะฮะ
เต่า เออเออเราจะต่อด้วยการทำ
ก็อันดับแรกคือเลือกข้าวมา 10 รวง
พันธุ์ข้าว
เลือกเอารวงที่ ได้ผลผลิตข้าวที่เยอะที่สุดเม็ดใหญ่ที่สุด มาเลี้ยงเลยสวยที่สุด10รวง
เนาะ
แล้วก็นับออกมาแต่ละรวงละรวงละรวงนับออกมาปั๊บแล้วก็มาเลือกสมมุติว่า ถ้าทำน้อยหน่อยก็เอาสัก3รวงที่มันได้เยอะที่สุดได้ข้าวมากที่สุดเม็ดอวบอ้วนขาวโกมูนะฮะหรือว่าถ้าทำมากหน่อยก็เอาสักครึ่งหนึ่ง5ที่เหลือก็เก็บไว้ นะเอาเมล็ดข้าวเนี่ยจาก5รวงนี้นี่ มาหว่าน คือปลูกไหม มาปลูกแต่ห้ามปลูกในนานะถ้าปลูกในนามันจะผสมกันทันทีเลยนะครับโดยรถเกี่ยวโดยอะไรโดยวิถีธรรมชาติให้มาปลูกใส่วงบ่อก็ได้หรือปลูกที่ข้างบ้านก็ได้ทั้งสี่เนาะนะฮะให้ปลูกพอปลูกตรงนั้นแหละเอาข้าวตรงนั้นแหละครับเก็บไว้ทำพันธุ์ เป็นวิธีทำพันธุ์เองสามารถขยายพันธุ์ได้ประมาณ 2-3 ปี แล้วเราก็ทำพันธุ์ใหม่ ไม่ใช่ว่าผมพูดอย่างนี้แล้วไม่มีใครทำนะผมพูดตอนเวทีไทยนิยมยั่งยืนมีคนทำแล้วนะครับสท.ร่วมศิริยมที่หมู่1บ้านศรีบัวทองเขาเหนียวแล้วอู้แต่อ่อนซ่อนครับเม็ดบอกง่ายเลย
ไม่เหลียวหาน้ำหมูเลย
ก็ทำผมไม่ใช่ผมสอนเองผมคิดเองนะครับผมไปได้มาจากเครือข่ายNGO ที่เขาทำพันธุ์ข้าวขาย อยู่วังน้ำเขียว สวนลุงโชคนะฮะถ้าเข้า Google Search ดูก็ได้ว่าสวนลุงโชคนะฮะ
สวนลุงโชค
นี่แหละเขาสอนผมก็ไปอบรม5 วัน 4 คืนเหมือนกัน เอ้าบ่ติดเหรอได้วันนี้ ไม่ติดแล้วสำหรับคราวนี้ สำหรับเรื่องโคกหนองนานี่มีคำถามไหมครับใครอยากจะ
เอาต้นกล้วย เดี๋ยวผมจะบอกกันเลยให้ดีที่สุดตามหลักก็คือต้องขุดในเวลาตอนเช้า อย่าเพิ่งให้แดดออกเพราะพอมองเห็นเนี่ยไปขุดเลยเขาจะได้ประโยชน์สูงสุดจากหน่อกล้วยตรงนั้นนะครับนี่คือเพิ่นนั่นเฮ็ดมาแล้วนะครับกะมีหนึ่งหน่อกล้วยสองน้ำตาลทรายแดงมีป่ะครับ
มี
หน่อกล้วย3กิโลน้ำตาลทรายแดง1กิโลนะครับหัวเชื้อ1ลิตรหัวเชื้อแบบนี้1ลิตรแล้วก็ น้ำอีก10ลิตรนะครับหมักไว้ เริ่มใช้ได้7มื้อแต่ว่าเฮ็ดครั้งแรกอ่ะผมแนะนำให้เป็นเดือนเลยนะครับจังเปิดขึ้น อ่ะนี่สามแล้วลองเปิดเบิ้งอันนี้ มันที่ คำเมืองวันมันที่แข็งเด้ เพราะว่าจุลินทรีย์มันทำงานครับเนี่ยคือมันอัตราการย่อยสลายนี่สุดยอดเลยนะครับเอาไปหดขิงว่าแห้งนี่ เช้า ห่มดินนี่แหละแห้งชามน้ำคำนะครับข้าวเดียวก็เป็นเอาเปิดค่อยๆเปิดได้ครับมันติดพุ่งดิ
ค่ะ
นี่เป็นตลอดบ่นี่ <laughs> ขึ้นหน่อย <laughs> อันนี้เป็นกล้วยเพาะเนื้อเยื่อนะครับกล้วยเพาะเนื้อเยื่อ เขาจะได้พันธุ์แท้แล้วก็มันที่ว่าเป็นโรคผมก็ที่มอบให้ครัวเรือนต้นแบบเอามอบให้
เปลี่ยนเลย
เอาให้ ยี่สำล้านครับ
จะบ้าเหรอ
ไปปลูกเด้อถ้ามันได้เราผมจะขอนอนน้ำ <laughs> เหตุวิธีการนี่แหละครับเอาแบบนี้เลยแห้งชันน้ำชันอันนี้ผมก็จะเอาไว้ให้คนเลือกต้นแบบผู้ใดอยากได้กลับมาแบ่งกันนะครับเอามาแบ่งกันแล้วกล้วยมื้อนี่ล่ะ ได้ยินว่าอันนั้นหามาปาดเอาด้วยครับหามีดมาปาดเอาเลยบ่แพงนะครับผู้ใดที่เอาไปหมกใส่เอียงก็เอาไปเลยนะครับ ครับผม มีอยู่วัดป่าครับ ไปเอาเด้อหลายครับ หลายอยู่ต้องแรงอยู่วัดป่าครับ มีหอดเคียบกับกีบวน นี่สงสัยอีกบ่ครับเกี่ยวกับจุลินทรีย์นอกกล้วย
เด็ดตัวนี้เด็ด
มี